เราไปมันเทรนเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมมันมีอยู่จริง แต่ว่าเราต้องการทำกำไรแค่ 50 จุด 100 จุดเนี่ยเพื่อเก็บ pips win ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ากราฟมันลองนึกดูนะฮะถ้าเราพูดคำว่า pips win เราบอกว่าวันนี้กราฟมันวิ่งไป1,000จุด 24 แท่งเนี่ย high กับ low สุด1,000จุดของ H1 แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆ H1 มันวิ่งแท่งละ 200 20 แท่งแปลว่าวันนี้ H1 วิ่งไป 4,000 จุด ถ้าไปเป็น M1 M1 วิ่งไป 1,440 แท่ง 1,440 แท่ง แท่งละ 100 จุด วันนี้ M1 วิ่งไป 144,000 จุด เพราะฉะนั้นวันหนึ่งกราฟมันวิ่งเป็นแสนจุดทุกวัน เราแค่ขอไปเป็นติ่งในการเก็บ pips win มา วันละพันวันละ500วันละ80วันละกี่จุดก็ว่าไป แล้วสุดท้ายแล้วเราก็เวลาเราจะ cut เราก็เอา pips win มา cut pips loss ทำยังไงก็ได้ให้ pips win มากกว่า pips loss สุดท้ายจะกลายเป็น profit นี่คือการคิดระยะยาว เทรดไปทั้งปีเลย ได้กำไรมา 1 ล้านจุดที่หลอตหนึ่งก็คือ 1 ล้านเหรียญ ปลายปีโดนลากอยู่ 300,000 จุดที่ 1 ล็อต cut ทิ้งกำไร 70%ยังอยู่ เพราะฉะนั้นเราเล่นเท่าที่เรารู้เราที่เรามองออกแล้วเก็บสะสม pip win ไปเรื่อยๆ เพื่อเอาไว้ใช้ในวันที่มันเกิดสถานการณ์แย่ แต่ถ้าเกิดในวันที่มันเกิดสถานการณ์แย่เรายังสร้าง pip win ได้อยู่ เราก็เอา win ในวันนั้นไปตัดสถานการณ์แย่ให้สถานการณ์แย่นั้นมันลดลง ลดลง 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 พยายามคิดเป็น pips ไว้ อย่าไปคิดเป็น martingale อย่าไปคิดเป็นอย่างอื่น ไม่งั้นมันจะยิ่งสร้างความเสียหายให้พอร์ตไปได้ อย่างนี้เราไม่ทำอะไรมันก็ไม่เกิดอะไรมากขึ้น ถ้ามันลงไป low เดิมอีก สถานการณ์ก็ไม่ได้แย่เท่าเดิมแล้ว พอ balance เราเพิ่ม equity เราเพิ่ม แล้วทุกครั้งที่มันขึ้นไปตอนที่มันไปปิดได้แปลว่า perfect พอมันปิดได้หมดเสร็จปั๊บ equity เพิ่ม balance เพิ่มทุกอย่างเพิ่มหมดกำไรก็ทำมาได้ แต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่ทำอะไรเลยเราอยู่เฉยๆกราฟชุดนี้ มันขึ้นมันลงเราก็ equity เท่าเดิมกำไรขาดทุนเราก็เท่าเดิม อย่างเดียวเลยตอนเราเล่นเนี่ยเราจะต้องมีสติ แล้วก็ลงไปเล่นให้ได้ดีที่สุด อย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนเข้าไป follow sell ไว้ข้างล่างเนี่ยมีปัญหาชีวิตละ แต่ก็ไม่แน่ ชั่วโมงหน้ามันอาจจะทำ new low อีก 2,000 จุดก็ได้ ถ้าชั่วโมงหน้ามันทุบอีก 2,000 จุด คนที่ sell ไว้ก็กำไร มันอยู่ที่ว่าเปิดตอนไหนปิดตอนไหน เพราะฉะนั้นคนที่เปิดออเดอร์แล้วไม่ปิดต่างหากคือคนที่แพ้ สุดท้ายแล้วจะอยู่ตรงไหนราคามันก็จะกลับมาเก็บเสมอ แต่คนที่เปิดแล้วปิดแล้ว คือคนที่ไม่แพ้ไม่เกี่ยวแล้วสิผมออก buy ผมปิดแล้วนั่นแปลว่าผมสวนเทรนได้ยังไงในเมื่อผมไม่ได้ถือออเดอร์อยู่ในขณะที่มันเป็นเทรน แล้วเราก็ต้องอ่านให้ได้ว่าเทรนด์มันจะกลับตัวตอนไหน นั่นคือสิ่งที่เราหาคือจุดกลับตัว จุดเบรกจุดกลับตัว จุด sideway เมื่อเราอ่านเจอเราหาเจอ เราก็อยู่กับมันได้สบายๆ แท่งนี้อาจจะจบเขียวก็ได้ ถ้าแท่งนี้จบเขียว แล้วผมเปลี่ยนไปเล่น sell เลยดีไหม ก็ไม่ได้ เพราะอะไร มีคน follow sell และขาดทุน sell ตลาดจะต้องลากคนข้างล่างสุดเนี่ยให้ตาย ซึ่งจะลากคนคนหนึ่งให้ตายต้องใช้ระยะประมาณ1,000ถึง2,000 จุด ผมไปไล่ sell ผมก็จะถูกลากเป็นชนชั้นที่ 2 ถ้าผมไป sell ต้านต่อไป ผมก็จะถูกลากเป็นชนชั้นที่ 3 ผมไป sell ต้านต่อไปก็เป็นชนชั้นที่ 4 ผมจึงต้องให้เลยต้านผ่านไส้ทำ high ยังไม่ถึงอีกต้านสร้าง price action กับตัวฝั่ง sell ย่อตัวยกตัวผมจะ sell เมื่อผ่าน major condition 8 อย่างนี้ buy sell ของผมจะปลอดภัย อย่างเงี้ยฮะเป็นต้น อันนี้ major ก่อน minor มันเยอะ โอเค